นี่เขื่อน
จ้า
วชิราลงกรณ์ค่ะ เขื่อนที่ทองผาภูมิ
มาเด้อจะมาเที่ยวจ้ะ
สวยมากเลย เป็นไงมั่งมาเที่ยว
สนุกสนุก สนุกมากเลยมาเธอบัดนี้ เอาเธอเว้าดูบัดนี้
ครั้งแรกที่ได้มาค่ะ
ม่วนบ่ ม่วนบ่
ม่วนม่วนอีหลีม่วนคักคัก
ม่วนอีหลีไปถ่ายโน่น
เออ
สวยมากเลย เอา จะไปลงเซลฟี่ไปว่ะ
โอ้
<coughs>
สวยเนาะ
เออ เอาถ้าไปน้ำเลยแม่ทองอย่างก็ ทอง
สวยเนาะ
อย่างหมวกเขาอยู่นี่ว่าจังได
ทองผาภูมิ
เออก็เว้าเลยแม่คุยเว้าไปเขาเจ้าฟัง
อำเภอทองผาภูมิ
มาเด้อชวนเขาเจ้ามาเที่ยว
เออมาเที่ยวสวยๆ งามๆค่ะ
<laughs>
นี่มาดู
มาเด้อพี่น้องมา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 
เดี๋ยวขอถ่ายต้นไม้นี่จักหน่อยนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน ป้าดวิวแม่ครั้งแรกแม่ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกครั้งแรกที่มา โอ้สวยมากเลย เดี๋ยวไปเอาเพื่อนก่อนเพราะว่าถ่ายวิดีโอไง พี่น้องมันได้ผู้ใดฟ้าก็งามงามเต็มใจขนาดนี้เลย เคยเห็นบ่ผู้ใดมาแม่มาเห็นมาเบิ่งแม่ ห้ามปีนขึ้น ถ่ายรูป
แสงไฟฟ้ามัน
ฟ้ามางามค่ะแก อืม
เป็นกังหัน
เหรอเขาทำอย่างนั้นเหรอ
เออมันเป็นกังหันอยู่ข้างล่าง
ฟ้า
เป็นอุโมงค์แล้วก็
ฟ้ามางามค่ะแท
น้ำ
้ อืม สวยมากเลย
แม่เคยขี่รถขี่เรือล่องดูกล้วยไม้ป่านะตามภูเขาเต็มแต่ก่อนสมัยแต่ก็มาเลี้ยงทำเขื่อนอยู่
อ่า อ่าฮะ วิวสวยเนาะปู่เนาะโอ้ย
เขาทำเขื่อนไอ้ทำไอ้
วิวสวยงามขนาด
รีสอร์ทอยู่ตรงโน้นนะ สมัย มั่วไปที่เล่ไม่รู้
วิวสวยมากเลย
ดูดิเอาถ่ายเลย
แอคท่าที่ยายวิดีโอได้นี่
แต่บ่
แอคท่าที่แบบอู้สวยสวยมากเลย